สวัสดีค่ะน้องเกรซ น้องกาย
พ่ออินครับ
แม่แอนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำร้านกล่องกระดาษเซเว่นกันครับเย
ใช่ค่ะ
้
นี่จะบอกว่าคนอื่นเขามีกันเป็นชาติแล้ว
เขามีกันเป็นปีแล้วค่ะช่องเราเพิ่งมีค่ะ
ปีนึงยังน้อยไปชาติหนึ่งเลย
ใช่ ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรมาช้ายังดีกว่าไม่มานะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือน้องเกรซทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะทีมงานทำอ่ะฝีมือทีมงาน
อันนี้เป็น ใช่
ต้องปรบมือให้ทีมงานของเราหน่อยค่ะ
นะฮะ เออทำมาตบมือแล้วโอ้โหสวยงามโอ้โหนี่หน้าร้านเป็นไงบ้าง
เป็นแบบว่าโปรโมชั่น ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
จะบอกว่าสมจริงมากเลยนะคะ
ใช่
โอ้แบบ
แล้วแบบแม่แอนเดินแบบไม่ไม่มุดด้วย
สีสันนี่
พอดีเสมอหัวมากเลย
เออ ถ้ามีประตูอัตโนมัติตรงนี้ด้วยจะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนกว่าเดิมนะฮะ
ใช่แล้วต้องมีหมามานอนหน้าเซเว่นด้วยนะคะใช่นะคะ
เอ้ยมีมาด้วยเหรอคะ
เอางี้เอางี้
ใช่ค่ะ
เออเหมือนไปไหม
ตอนนี้นะคะ ร้านเรายังแบบเปลือยเปล่ามากเลย
อ่ะเข้ามาดูก่อนเข้ามาดูกันก่อนนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ตอนนี้นะคะเซเว่นของเรา
นี่มีอะไรบ้างฮะมี
นี่ฉันวางของ
ชั้นวางของด้วยนะฮะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เซเว่นนอนตรงนี้
อะไร
หนูจะนอนตรงนี้
หนูจะนอนตรงนี้ไม่ใช่โรงแรม
เจ๊นอนตรงนี้ป๊านอนตรงนี้
นะ อ้าวไม่ใช่โรงแรมกายไม่ใช่แล้วเข้าใจผิดละนี่คือเซเว่นนะครับซึ่งเรามีชั้นวางของนี่มีตู้ไมโครเวฟด้วยนะ
ป๊านอน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีของเลยนะคะ
เดี๋ยว
ไม่มีของ
ซึ่ง เราไปซื้อของเตรียมมาแล้วตัดไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอยู่ที่ไหนกันนะฮะน้องเกด
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โลตัสค่ะ
เดี๋ยวนะเราจะเปิดเซเว่นทำไมต้องมาโลตัสด้วยครับหมาม่าค่ะ
ก็เพราะว่าเราจะต้องไปตุนขนมไว้ในเซเว่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ
<laughs>
เราขนมาจากบ้านเยอะแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่พอค่ะ
เออมีเตรียมไว้ส่วนหนึ่ง อ๋อโอเค
มันยังขาดไป
อ่ะโอเค
เอาแบบห่อสิบบาท
อันนี้ก็คือแบบที่เรากินได้ด้วยเนาะซื้อไปถ่ายแล้วก็กิน
ใช่ซื้อแล้วก็ เอาไปให้พี่ๆที่สตูแล้วก็ขนกลับบ้านไปส่วน
<laughs> อ๋อ โอเคอะ
เพราะตอ่นนี้นะในตู้ขนมบ้านเรานะ
พันพับพันพับพันพับ
มันไม่เหลือเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอากี่ห่อพันพับ
เอาสองสามห่อเดี๋ยวอะไรอย่างอ่ะ
นี่
ในเซเว่นมีป่ะเนี่ยไอ้แจ็คเจ็คเนี่ยหืมอ่ะ
มี
อ่ะอ่ะ
สองชิ้นถูกกว่าป๊าป๊า
สองชิ้นถูกกว่าด้วยเหรออืมนี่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 ห่อสิบบาทนี่นะเซเว่นมีทาโร่ไหม
สองชิ้น มีค่ะ
มีเหรอโอเคหยิบค่ะ
ไปหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยในห้องมีแล้ว
เออ อ๋อมีแล้วอันหนึ่ง
ส่วนอันเนี้ย
เอามาเพิ่มอืม โอเค
มีแถมด้วย
อันชิ้นที่เรากินบ่อยๆเนี่ยเราเอาแบบโหลเลยดีกว่า
นี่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 
เออเอาเอาแบบเล็กๆอย่างเงี้ยเออเออแกะกินง่ายดี
เอาไปกี่ห่อคะ
เอานี่เอาอันเดียวพอลูก
โอ้ครั้งที่แล้ว
อืม อ่า อ๋ออ่ะเอาไปเลย เออซื้อแบบนี้น่าจะถูกกว่าด้วยเนาะ ใช่ป่ะ
อันนี้เขาให้เอาไปขายแล้วนะชิ้นละสองบาท
อืม อ่ะ ตอนนี้ก็ได้พอสมควรเดี๋ยวจะหยิบอีกเพิ่มเติมแต่ว่าลองไปดูตอนจัดร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงนี่ค่ะมาพร้อมของจากโลตัส
โลตัสขายเซเว่น
ใช่
แล้วก็ไปรื้อขนมจากอะไรมา
ตู้เก็บขนมค่ะ
เขาเรียกคลังสมบัติที่บ้านมานะฮะ
ไม่คือจะ
ใช่
เยอะเหมือนกัน
บอกว่าสุดท้ายแล้วเขาคือเจ้าของเดียวกันอะปะ
คืออะไร คืออะไร
ซี พีซี พี first ซี พี เออเออเออช่างเหอะช่างเหอะไปจัดดีกว่า
โอเคนะฮะบริเวณนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ด้วยนะนี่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 มีแคชเชียร์นี่มี
ใช่ค่ะ
เขียนยาเนี่ยยิงบาร์โค้ดได้ด้วยยิง
แคชเชียร์ นี่ ยิงได้ไหมยิงได้
ยิง
ได้
จริงไหม
ได้ยิงได้
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหมีตึ๊ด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 เลยฮะ
ตึ๊ดตึ๊ด
นี่ ทีมงานของเรานะคะเซตอย่างแบบเขาเรียกว่า professional นะฮะนี่มีป้ายโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างดีงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดกันเลยดีไหมจัดร้านกันดีไหม
เริ่มจัดเลยค่ะ
เริ่มจัดร้านเลยค่ะ ไป ไงนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออเออ อันนี้เป็นไว้ของขนมก๊อบแก๊บเอาเริ่มเลยจัดเลย
กายเบียร์เบียร์ขนมนะกายเบียร์ขนมมาม่ามีน้ำนะ เออ มาม่าใกล้ๆตู้ไมโครเวฟเลยค่ะ
มีมาม่าหมูสับค่ะ
ป๋าจะแปะโปรโมชั่น
เสร็จแล้วก็จะเอาไว้ที่นี่ให้พี่ๆเขากิน
เยอะหน่อย
มาเอาไว้ห่างๆกันหน่อยสิตู้เราของไม่เยอะ
โปรโมชั่นโปรโมชั่นงานนี้ต้องมีโปรโมชั่นด้วย
จัด น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะหนูทาต้องเยอะหน่อย
มาเอา สำเร็จรูปเยลลี่พวกขนม
นี่เรามาเล่นนี้ดีกว่า ปลากระป๋อง เฮ้ย เดี๋ยวเธอร้านมันบอบบางอย่ามาอย่ามาอย่า อย่าร้านมันบอบบาง เอาก็ให้มันสนุกสนานหน่อยเออ เรามีเลมานะคะเยอะมากเลย นี่ไม่ได้เงินแต่อย่างใดนะคะมิโตเลนะคะดูอยู่ก็รบกวนสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้มาไว้ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้พวกขนมกระจุกกระจิกอ่ะเนี่ยกายเออเนี่ยวางไว้ตรงนี้เวลาแบบเออพนักงานก็คิดเงินเนี่ยเออเออมองมองอืม เออชั้นชั้นมันใหญ่เหมือนกันนะเนาะ โอเคเล่นตรงนี้ยังว่างอยู่เลยนะคะฝั่งนี้น่ะเนี่ยขนมหมดหรือยังคะ มีมีขายนมด้วยโอ้โห ยอดเออ อันนี้ควรขยายนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว shelf ไม่เต็ม เดี๋ยว shelf ไม่เต็มนะ
เรามีขนมมาตอนแรกคิดว่าเยอะแล้วนะฮะไปไปมามาร้านเราใหญ่มากอ่ะโอ้โห นะ
ป๊าเอาอันนี้ลงไปเปิดร้านข้างล่างเลยปะ
เราขาดหมาค่ะขาดหมาหน้าเซเว่น นะกายกายไปจับหมามาดิ ไปจับแม็กกี้มาเออได้สมจริง ค่ะร้านได้ด้วยนะใช้สีหมี่เกี๊ยว สีมีเกี๊ยวออกมาจะมาจากไหนฮะ แม่
ชายสี่หมี่เกี๊ยวรู้จักเปล่าฮะ
รู้จักไม่ได้
ป๊าป๊ารู้จักร้านหนึ่งนะเทพกว่าชายสี่เมียสี่หมี่เกี๊ยว รู้จักเปล่ามีเมียสี่
ยุคนี้สมัยนี้เลี้ยงเมียสี่ไม่ไหวหรอก
ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย
ต้องหาชุดหาชุด
ชุดเซเว่นนะฮะหาซื้อยากอ่ะเราเลยต้อง ดี ไอ วาย แทนนี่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 ไม่ธรรมดานี่ใครจะเป็น
มามาเอง
ไหนลองใส่ดูสิ
เดี๋ยว
ฮะ ใส่ดูสิ พนักงานเซเว่น
เฮ้ยทำไมฉันใส่เสื้อเธอได้เนี่ย
อ่าไหนไหนลองประจำที่ดิอ่าประจำที่นะอ่าไหนลองพูดดิอ่าประโยคประโยคเขาจะมีประโยค
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวนี้เอาไปแล้วประโยคเนี้ย
มี all member ไหมคะ
นั่นแหละโอ้โห
ใช่ค่ะ
เชียร์จนจากไม่มีต้องเป็นไง
ต้องมี
ต้องมีจนได้อ่ะ all member เนี่ยนะเจสเจสนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีอยู่วันหนึ่งนะป๊าป๊าไปซื้ออะไรนะ
เอามาไป
น้ำแข็ง
เออ
แปดบาทพนักงานเซเว่นถามว่าจะใช้แต้มไหม
หนูก็บอกแมนบอกว่า
ป๊าก็งงๆ อ่าใช้ไปเลย
หนูก็ ไม่หนูก็บอกหนูก็งงว่าแบบเขาแบบตอนแรกอะปกติรูดเพื่อเอาแต้มใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือแบบมันใช้แต้ม
อ่า นั่นแหละเขาบอกว่าจะใช้แต้มไหม บอกว่าเอา ปรากฏว่าก็อ่าอ่าเจสก็ไม่ว่าอะไรอีกวันอีกเช้าวันผ่านมาอีน้องเจนนอนบ้านอาม่าโทรมาร้องไห้อะป๊า
เออ เพิ่งรู้ไง
แต้มหนูหายไปไหนแปดร้อยแต้ม
แต้มหนูหายไปแปดร้อยกว่าแต้มโอ้โหร้องไห้แต้ม all member หายดูเรื่องใหญ่ไหม
แล้วคือ
ใช้ไปแปดบาทโถ่เอ้ยแปดบาท
อ่ะอ่ะอะไรไม่เกี่ยวหยิบออกแล้วเดี๋ยวจะได้ให้กล้อง
อ่ะโอเคใกล้เปิดร้านละอืม
ซูมดูแต่ละจุดแต่ละจุด
เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราจัดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห
นี่ตอนนี้ลูกค้ามารอ
นี่มันสมจริงขนาดนี่นี่นี่มีนักหมาหน้าเซเว่นด้วยนะคะนี่แล้วก็นี่ลูกค้ามารอแล้วนี่ลูกค้าคนนี้
ใช่ข้างหลังก็ยังมีอีกนะคะแปะ
มีมีเอาแปะเอาอีโต้มาด้วย คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันเนาะเอ้ยเดี๋ยวนะลืมไป เซเว่นมันต้องมีตะกร้าช้อปปิ้งไม่ใช่เหรอ
จัดให้ค่ะ
นี่เป็นตะกร้าตากผ้าไม่ใช่เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ ก็เราไม่มีตะกร้าเซเว่นเราก็เลยใช้ตะกร้านี้แทน
อ๋อ อ่ะก็เตรียมพบกับความสนุกของการเปิดร้านเซเว่นในคลิปหน้านะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่าอ่ะวันนี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ พิกกี้บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายเจ๊ขาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย